เฮ้ยทำอะไรนักเรียนอะ บอกเลยว่านี่เป็นเรื่องที่ผมโคตรอยากทำมากเลย มันจะมีอยู่หนึ่งตอนในเรื่องสายใยของเกม
ブルーアーカイブ。
ซึ่งในเรื่องนี้จะเป็นในเรื่องของเด็กที่มีชื่อว่าโคฮารุ ซึ่งเธอเป็นคนที่ชอบคิดเรื่อง เรื่อง และก็เรื่อง แต่จริงเธอรู้เยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าเธอคิดว่ามันอาจจะได้ใช้ในการป้องกันตัวก็ได้ โดยในตอนนี้เธอได้นัดครูมาที่ตรงประตูทางออกโรงเรียนหลังเลิกเวลาเรียน เพราะเธอรู้ถึงความเสี่ยงและความอันตรายที่เรียกคุณครูมาทุกครั้ง เธอก็เลยเลือกสถานที่ที่มีคนเยอะมากที่สุด อันตรายเลย เธอบอกว่ามันเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์ และเริ่มคิดว่าคุณครูเป็นคนที่ชอบเสี่ยง เอ่อเปล่านะคือครูไม่ได้คิดอะไรเลยนะ และเธอก็กลับเข้าประเด็น เธอได้เรียกคุณครูมาเพื่อที่จะนำคุกกี้มาให้ ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าเธอนั้นไม่ได้ใส่อะไรแปลกๆลงไปเลย และเธอก็เริ่มคิดอีกแล้ว ว่าคุณครูกำลังหวังเหตุการณ์แบบนั้นอยู่ แล้วเธอก็เริ่มพูดถึงความเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์แบบ โอ้ยครูเหนื่อยจนจะล้มแล้ว ครูทนไม่ไหวแล้ว แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น โอ้โหคุณตำรวจอย่าเพิ่งผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมมาแค่ผมมาแค่ ลืมหัว